สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวสามห้างดังของจังหวัดนครราชสีมากันนะครับ
น้องเหมียว เออมันเห็นเนี่ยมันเห็นไอ้ไมเดดแคทของเราเนี่ย <laughs> มันเห็นไมของเราเนี่ยมันก็เลยสนใจเนี่ย มันคิดว่าเพื่อนอะไรไงไหม <laughs> นี่ครับผู้ชมเขาเห็นไมเดดแคทของเรา เขาก็เลยสนใจครับนี่ไง เขาเห็นไมขนแมวของเราแล้วเขาก็เลยแบบสนใจนะ
วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวเซ็นทรัล ไปดูดอกไม้ แปลกๆกันนะครับ ดอกไม้หายาก และต่อจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวเดอะมอลล์โคราช ไปชมสวน jurassicpark จำลองกันนะครับ สนุกมากครับ ที่เดอะมอลล์ แล้วต่อจากนั้นผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชนะครับ ตรงนี้ผมจะให้อาหารแพะ และก็อาหารกระต่ายกันด้วยครับ จะมีสัตว์แปลกๆมากมายเลยนะครับ ที่ terminal ยี่สิบเอ็ดโคราชนะครับ
กระต่ายน้อยน่ารักมากครับ โอ้ ไก่ไข่ด้วยครับตรงนี้ ไก่พันไข่ โล โลสไฮแลนด์อ๋อไก่พันไข่โลสไฮแลนด์ ไฮแลนเดอร์ เลอก้านะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไก่บ้านนะครับ ไก่ชนบ้านนะครับ นกคุ้มอเมริกาโอ้น่ารักมากครับ นกกระทาทั้งชุดนะครับนี่ โอ้เขาจะมีกรงเลี้ยงแบบนี้ด้วยนี่ น่าเลี้ยงมากครับน่าไปเลี้ยงอยู่ที่ อ่าไร่สวนมากครับนี่ นี่ก็ส่งให้พ่อดู เพราะว่าแกอยากเลี้ยงแบบนี้ อันนี้นกคุ้มครับน่ารักมากครับนกคุ้ม โอ้ไข่จะเล็กๆนะครับไข่ไข่เขา จะเล็กๆมากเลย เดี๋ยวกรงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับกรง โอ้กระต่ายดำน่ารักมากครับ กระต่ายเนเธอร์แลนด์ นะครับเนเธอร์แลนด์ออฟนะครับ อันนี้กระต่าย กระต่ายมินิแลบนะครับโอ้กระต่ายมินิ นี่ครับคือกุ้งกล้ามแดงนะครับ ตรงนี้สามารถเลี้ยงบน น้ำธรรมดาได้นะครับ กุ้งกล้ามแดงนี่ น่ารักมากครับ ตรงนี้จะเป็นนกหงส์หยกนะครับ ถ้าใครรักเสียงนกเสียงเสียงกานี่คือเลี้ยงได้นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ ชอบพื้นที่ส่วนตัวหน่อยก็คงจะหาที่เลี้ยงนะครับเพราะว่าเขาร้องตลอด กระต่ายกระต่ายน้อยยังนอนอยู่ครับ
และต่อจากนั้นเราก็ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่เดอะมอลล์โคราชกันนะครับ ตรงนี้จะมีค่าเข้าชมกันนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทครับสองคนสองร้อยครับ เราจะพาท่านผู้ชม มาผจญภัยในดินแดน jurassic park กันนะครับ นี่ครับก็คือตั๋วค่าเข้านะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เข้ามาเราก็จะเห็นโซนขายของที่ระลึกนะครับ ตรงนี้เข้ามาก็จะเจอ ไดโนเสาร์พันธุ์ กินพืชกัน เป็นอันดับแรกเลยนะครับตรงนี้ นี่ตรงนี้เขาก็จับได้นะครับ <laughs> แต่วิ่งไม่ได้นะครับ เด็กบางคนก็กลัวนะครับนี่แขน สั่นยุกยิกยุกยิกน่ารักตะมุตะมินะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆนะครับแต่ว่าเขาจะเอา เบาะมาให้สำหรับ เด็กๆนั่งถ่ายรูปนะครับ <laughs> นี่ครับจะมีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงร้องนะครับตรงนี้จะเป็นพันธุ์ทีเล็กนะครับ
ไดโนเสาร์ครับ ก็เหมือนจริงอยู่นะครับ
และตรงนี้ก็น่าจะเป็น สายพันธุ์ที่มาจาก ยุค jurassic park นะครับ ตรงนี้ นี่ ก็คือ ตรงนี้ก็คือเขาขยับได้นะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังซ่อม อุปกรณ์อยู่นะครับ เขาก็เลยอยู่แบบนิ่งๆนี่ครับ <laughs> ส่วนนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปอย่างดีนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่เขาอาปากได้ก็คือ ข้างในเขามีคนนะครับ นี่ครับ จะไว้สำหรับ ถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ ครึ่งนกครึ่งไดโนเสาร์นะครับ อยู่ในยุคของ jurassicpark นะครับ และนี่ก็คือทีเล็กนะครับ ขยับออกมาข้างนอก ก็จะเจอกับพี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่ใจดีนะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ที่เขา กินพืชกันนะครับ สายพันธุ์ คอยาวๆตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น ทีเล็กนะครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วคิดถึงหนัง jurassic park นะครับ เด็กๆก็มาเยอะมากครับ หลังเลิกเรียน ตรงนี้เราจะอยู่ ใกล้ชิดกับ ไดโนเสาร์แบบ ใกล้ๆกันเลยครับ เห็นไหมครับ หางฟาดไปฟาดมา อยู่ใกล้ๆผมก็เสียวไปนะครับ กลัวว่ามันจะมาฟาดเรา <laughs> นี่ครับ สนุกมากครับวันนี้ ตรงนี้จะเหมือนจริงมากครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับต้นไม้เหมือน อยู่ในหนัง jurassicpark เลยครับ เพราะว่ามัน ออกมาจากตึกอย่างเงี้ย ตึกที่เขาแบบเป็น พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ของหนัง jurassicpark นะครับ ที่ จะมีด็อกเตอร์แกรนท์และก็เด็ก สองคน <laughs> ที่ไปที่ไปผจญภัยใน jurassicpark กันนะครับ ตรงนี้มองไกลๆผมคิดว่าหมวกนะครับ ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ นี่ครับ สูงเท่ากับต้นไม้เลยครับ ตรงนี้
น้ำก็อยากได้ด้วย น้ำก็อยากได้ด้วย
ตรงนี้จะเป็นที่ที่สำหรับ ให้เด็กๆไว้เซลฟี่กันนะครับ ตรงนี้ นี่ จะมีทีเล็กตัวใหญ่มากครับ นี่ เด็กๆชอบใจใหญ่เลยนะครับ ข้างในนั้นก็คือมีคนนะครับมีคน อยู่ข้างในนะครับ เห็นแล้ว น่ารักมากครับตรงนี้ ต่อจากนั้นเราก็จะไป terminal twenty one กันเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็จะให้อาหารแพะกันนะครับ เดี๋ยวดิ <laughs> อย่าแย่งกันสิ ตัวนี้กินคนเดียวเลย อ่า โอ้ตัวนี้หิวตัวเดียวเดี๋ยว เอา ไม่หิวอ่ะ อ่า เราก็จะไปให้อาหารกระต่ายกันต่อนะครับ เราก็จะให้อาหารหนูกับอาหารกระต่ายกันนะครับ นี่มาแล้ว เดี๋ยวนะครับ <laughs> กินเร็วมากเลยครับ โอ้กินเร็วมากเลยครับอันนี้แครอท แครอทกินได้ไหมนี่ โอ้ โอเคเราจะไปให้อาการอาหารกระต่ายต่อเลยนะครับ และเราก็จะให้อาหารกระต่ายต่อนะครับ นี่นี่นี่ โอ้ตอนนี้เขาเขากินไอ้นี่อยู่หัวอาหารของเขาอยู่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหมดแล้วนี่ นี่นี่นี่โอ้ยเอาเหล็กไปด้วย น่ารักมากครับ นี่ครับ อ่าเอา อ่าหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นนกแก้วนะครับน่ารักมากครับ <laughs> เขาคงงงว่าเอ๊ะนี่คืออะไร <laughs> นกแก้วน่ารักมากครับ มีสามสีนะครับสีเทาสีแดง สีขาวแล้วก็สีเขียวครับ <laughs> น่ารักครับ <laughs> อันนี้จะเป็น นก โพพัดครับ นกแก้วเลิฟเบอร์ เลิฟเบิร์ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นนกแก้ว cockatiel นะครับ cockatiel เนาะอ๋อโอ้เดี๋ยวนี้จะเป็นจิ้งเหลนนะครับ งูหรือเปล่าครับโอ้งู corn snake หรือเปล่า น่ารักมากครับ ตรงนี้จะเป็น ขนนกนะครับ <laughs> หมูแคระ หมูแคระ <laughs> ตรงนี้จะเป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับ เต่าญี่ปุ่น อ๋อเขาให้อาหารแบบนี้ อันนี้อะไรโอ้งู เต่าแก้มแดงใช่ไหมครับ หรือเต่าญี่ปุ่นกลัว มาแล้ว โอ้ อาหารของเขาเหมือนจะเป็น สาหร่ายหรือเปล่า นี่ ตรงนี้จะเป็นปลาสวยงามนะครับปลาคาร์ฟ ตัวนี้จะเป็นเลดเทกูนะครับ ที่เขานิ่งนี่คือ เขา top form อยู่นะครับ
มันเป็นอาการของมันอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับมันเป็น
มันนิ่ง คือมันไม่ไปไหนของมันเลย
อ๋อ ตัวอ้วนด้วยแหละ <laughs> นี่ครับ ขอโทษครับ ตรงนี้จะเป็นกิ้งก่านะครับ เบเดสนะครับ ดากอน ที่เขานิ่งนี่คือเป็นอาการของเขาอยู่แล้วนะครับ <laughs> ครับ ตัวนี้ไม่นิ่งครับเดี๋ยวก็กระโดดไปครับตัวนี้ โอ้ตรงนี้จะเป็นงูครับ อืม งูเหลือมโอ้ยไปจับเขาทำไม เออ เทียบกับ จิ้งเหลนท้องถิ่น กับเทียบกับเจ้าเลด เลดฟูนี่ตัวใหญ่มากครับ สวัสดีพี่กระปอม สวัสดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นนกแก้วนะครับเลิฟเบิร์ดนะครับ แล้วก็กระต่ายนะ น่ารักมากครับกระต่ายน้อย เสียงเจี้ยวแว่วมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นหนูตะเภานะครับ น่ารักมากครับ ตรงนี้จะเป็น sugar glider นะครับ sugar glider กำลังนอนอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนู แฮมสเตอร์นะครับโอ้ตรงนี้น่ารักมากครับ มีคนเหมือนกระรอกเลยครับ กระรอกจิ๋วเลยอ๋อ กระรอกจิ๋วนะครับ น่ารักมากครับนี่ นี่ นี่เอออย่าแย่งกันเล่นลูก นี่ ก็ไปแอบอยู่ตรงนี้นี่ อืม โอ้ตรงนี้มันเหมือน ก้มๆเงยๆอะไรไม่รู้ นี่ เดี๋ยวนี้วิ่งใหญ่เลย โอ้มาอยู่ข้างในนี่ด้วยนี่ หนาวหรือเปล่าครับเนี่ย ตรงนี้ด้วยครับโอ้ตรงนี้ <laughs> อันนี้เม่นแคระนะครับเม่นแคระ โอ้ตรงนี้จะเป็น งูนะครับ ตัวเล็กๆน่ารักครับ งูเล็ก ตรงนี้จะเป็นเต่าแก้มแดงเจ้าเต่าญี่ปุ่นนะครับโอ้ตรงนี้กบครับ เขากำลังกำลังฮิตเลี้ยงอยู่นะครับกบ โอ้ตรงนี้เป็นกุ้ง พันธุ์เดียวกับกุ้งกล้ามแดงหรือเปล่าครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็นโซนของเจ้าหมานะครับ หมาน่ารักมากครับ
พี่รบกวนขอชื่อหน่อยครับพี่ขอขอชื่อ ขอเป็นชื่อพี่นะครับ ชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้ครับ
หมาน่ารักมากครับ <laughs> หมาน้อยน่ารักมากครับ น่ารักจุงเบยครับ เทียบกับฝ่ามือนะครับน้องตัวเล็กมากครับเทียบกับฝ่ามือ เหมือนเขาจะเล่นกับเราด้วยนะเทียบกับฝ่ามือน้องเขาตัวเล็กมากครับ <laughs> โอ้นี่ดาว TikTok เหมือนเขาอยากออกมาเล่นแล้วเนี่ยเอ้านี่ดาว TikTok เนี่ย <laughs> นี่นี่นี่มาเล่นกับเราด้วยดินะ ไม่อยากให้ยื่นมือห้ามจับ
เขาไม่ให้เลียเฉยไม่ให้เลียมือ
อืม น่ารักมากครับเปรียบเทียบกับมือนะครับ <laughs> น้องตัวเล็กมากครับ
อืม
น่ารักมากครับ <laughs> กรงหมา อันนี้จะเป็นพันธุ์ไซบีเรียนหรือเปล่า มองไกลๆคิดว่าแมว <laughs> น่ารักมากครับ อันนี้จะเป็น ปลาคาร์ฟปลาสวยงามนะครับ อันนี้เป็นกุ้ง ตกกุ้งมหาสนุก โอเคครับท่านผู้ชมเราจะเข้าไปข้างในกันดูนะครับ โอ้จระเข้หรือเปล่า
จระเข้แคะ
จระเข้แคะนะ
เต่าอยู่นั่น
อันนี้จะเป็นเต่านะครับ จระเข้แคะ ครับ โน่นนอนอยู่ข้างในนะครับ ไก่ต๊อก แรง ไก่ต๊อกแรงสีน้ำเงินนะครับ ขอโทษครับ ไก่ต๊อกนะครับ ห่านอียิปต์นะครับตรงนี้ ห่านอียิปต์
กดไหม น้องกดอยู่นี่
โอ้ส่วนตรงนี้คือสล็อตนะครับ นอนขดอยู่เลยครับ อ๋อตรงนี้นกอะไรอ่ะ นกพิราบมงกุฎนะครับโอ้ที่เขาเรียกว่านกพิราบมงกุฎเพราะว่าเขามี หงอนเหมือนมงกุฎนะครับ นกพิราบมงกุฎ